เออ ชาวปังมากดิฉันงงมากนะคะขอเสียงพี่น้องชาว แอล จี บี ที หน่อยค่ะ ผิดตรงไหนเกิดเป็นตุ๊ดแฮชแท็กพรบคู่ชีวิตแสนบัดซบ ขออนุญาตนะคะอ่านโพยเพราะอะไรรู้ไหมคะ รัฐบาลมันชั่วไงคะ มันก็เลยต้องด่าให้เยอะหน่อย ดิฉันมีความลับจะมาบอกทุกคนค่ะ ลับลับแค่ไหนไม่รู้แต่เอาเป็นว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจ รัฐบาลนะคะได้หลอกลวงพวกเรามาตลอดเวลา การเสแสร้งแกล้งทำประหนึ่งว่าเราดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วคุณค่าสายในสายตาของพวกเขาจริงๆแล้วเขาไม่เคยมองพวกเราเท่าเทียมกันเลยค่ะ ดิฉันงงมากยืนงงในดงรัฐมนตรี นะคะ ดิฉันยอมไม่ได้จริงๆและนี่คือสิ่งที่พวกเรานั้นได้ก้าวขึ้นมายืนอยู่จุดจุดนี้ เพื่ออะไรเพื่อสู้ไงคะ ดิฉันเบื่อความช่อฉนกลโกงเขาบอกว่าเขาจะทำตามสัญอุย โดนคางแป๊บนึงนะ เขาบอกว่าเขาจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน ไหนสัญญาคะพี่น้อง ไหนสัญญาคะพี่น้องชาวธรรมศาสตร์มันอยู่ไหน งงมาก ขออนุญาตด่า นะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้นโยบายที่คุณหาเสียงกันเนี่ย มันอยู่ตรงไหนได้ทำหรือยังฮัลโหล ฮัลโหลได้ทำหรือยัง คุณประยุทธ์ ไม่ตอบนะ งง ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ และดิฉันออกมาในวันนี้ดิฉันไม่ได้มาพูดโวยวาย ดิฉันมีกิมมิค ดิฉันเนี่ยนะ โดนดูถูกมาทั้งชีวิต เป็นพลเมืองชั้นสองโดนแยกจำพวกเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ดิฉันไม่เหมือนกับผู้หญิงผู้ชายตรงไหนเหรอคะ ดิฉันเหมือนไหมคะ คือแค่รัฐบาลน่ะ ทำให้เราหน่อยได้ไหมพรบสมรสเท่าเทียม คือ การที่ดิฉันเลือกที่จะเป็นแบบนี้ ดิฉัน ไปทำอะไรให้รัฐบาลเดือดร้อนหรือเปล่าคะ ดิฉันสงสัย ทำไมมันถึงยังไม่เท่าเทียมสักทีและกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ย เขาเลือกของเขาแล้วค่ะเขาเลือกแล้วและเขาไม่การเลือกของเขาไม่ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาลงเลย แล้วทำไมรัฐบาล นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงทำไม่ได้ งง ก็อย่างว่าแหละเนาะ ชายเป็นใหญ่ควบคุม คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคะ รักค่ะ ได้มา ดิฉันว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้พวกเราเท่าเทียมกันหรอกค่ะ แยกพรบออกมาอีกจำพวกหนึ่งจัดพวกเราเป็นอีกคนประเภทหนึ่ง เลสิสหรือเปล่า งง คือเราอ่ะก็อยากจะบอกทุกคนว่า เราผิดตรงไหนที่เกิดมาเป็นแบบนี้ เราทำตามหัวใจของเราหรือเปล่า อย่าเสียเวลาค่ะเปิดโทรศัพท์ของคุณเลยค่ะเข้าไปที่แฟนเพจธรรมศาสตร์และการชุมนุมทีมงานคะ โพสต์หรือยังสารจากบัสซี่ เข้าไปนะคะกดแล้วดูดิฉันจะ list ประเด็นข้อแตกต่างระหว่างพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียมว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เป็นระยะเวลากว่าหลายเดือนที่ผ่านมานะคะที่เราเนี่ยเห็นแฮชแท็กไม่เอาพรบคู่ชีวิต ไม่เอาพรบบัตรซบอันนี้แฮชแท็กสมรสเท่าเทียม มีช่วงหนึ่งติดเทรนด์ฮิตอันดับหนึ่งเราทุกคนระบุตรงกันเลยว่าไม่เอาพรบอันนี้เพราะพรบอันนี้ไม่ตอบโจทย์เราเลย และที่สำคัญคือดูถูกพวกเราทำให้กลุ่มรักร่วมเพศกลายเป็น พลเมืองชั้นสองแล้วพลเมืองชั้นหนึ่งคืออะไร งง ดิฉันจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำไมเขาถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักขนาดนี้ทั้งในโลกโซเชียลต่างๆนานาดิฉันเนี่ยไถโซเชียลทุกวันไถดูดูเขาด่าอะไรกันบ้าง ลองเปิดไปดูนะคะสาระสำคัญของมันเนี่ยเสนอนะถูกเสนอโดยโดยโดยนะกระทรวงยุติธรรมยุติธรรมจริงไหมเสนออะไรมานะคะโฟกัสคำว่าคู่ชีวิตให้ดีเพราะคำว่าคู่ชีวิตเนี่ยแหละที่จะทำให้เราชิบหาย อ่านเผินๆดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร ดูแล้วก็แบบเฮ้ย มันก็ดีนะ เออมันก็ดูเท่าเทียมกันดีมีอะไรบ้างหนึ่งเปิดโอกาสให้จดทะเบียนคู่โอ้โดนอีกแล้วสูงไปหน่อยไง หนึ่งเปิดโอกาสให้จดทะเบียน คู่ชีวิตได้ คู่ชีวิต เขาให้ดิฉันเหลือสิบนาทีดิฉันต้องทำเวลานะคะ สองคู่ชีวิตสามารถรับมรดกได้ สามคู่ชีวิตสามารถทำนิติกรรมได้และสี่คู่ชีวิตสามารถสามารถอุปการะเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมได้อันนี้คือภาพรวม ทุกคนคงจะสงสัยกันแล้วล่ะว่าเอ้ามันก็ดูจะเท่าเทียมกันนี่ ฟัง สาระสำคัญของมันเนี่ยเสมือนว่ามันจะเท่าเทียมแต่มันหาปัญหามันติดอยู่ที่คำคำเดียวเลยคือคำว่า คู่ชีวิต คู่ชีวิตแสนบัดซบ เพราะอะไรเพราะอะไรถึงแสนบัดซบจริงๆเพราะคำว่าคู่ชีวิตไม่มีผลผูกพันตามกฎหมาย คำว่าคู่สมรสต่างหากที่มีผลผูกพัน ดิฉันเนี่ยนะก็ศึกษาล้วงลึกหาไส้ในว่าทำไมทำไมมันถึงไม่แก้สักทีและอะไรบ้างที่เราจะไม่ได้หนึ่งสวัสดิการแห่งรัฐและเอกชนเราก็ไม่ได้ตัดสินใจรักษาพยาบาลก็ไม่ได้จัดการศพแม้ทั้งศพของคู่ชีวิตเราก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะสวัสดิการของคู่ชีวิตที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะอุ้มบุญนั่นครอบคลุมไปถึงอุ้มบุญล่ะอุ้มบุญไม่ได้เออกองทุนประกันสังคมบำเหน็จบำนาญ ก็ไม่ได้ เท่าเทียมยังไง ที่สำคัญนะขอเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติไทยก็ไม่ได้เปลี่ยนสัญชาติยังไม่ได้เลยถ้าคู่สมรสเป็นชาวต่างชาติอะนะ ศักดิ์ศรีความเป็น คนอยู่จุดจุดไหนอะ ศักดิ์อ่ะข้อต่อไปนะข้อเก้าละศักดิ์ศรีคู่สมรส ก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จัดกลุ่มเราอย่างนี้ทำไม คุณสงสัยไหมคะว่าเขาทำทำไมเราเกิดข้อสงสัยต่างๆมากมาย ทำไมรัฐบาลฉลาดมากนักหนาทำไมคุณถึงไม่ไปแก้ข้อที่เกี่ยวกับคู่สมรสไปเลย เปลี่ยนคำว่าสามีภรรยาให้เป็น บุคคลและบุคคลทำไมเขาถึงไม่ทำ เปลี่ยนแค่นี้เปลี่ยนไม่ได้แยกออกมาทำไม การแยกพรบคู่ชีวิตนี้ออกมามันก็เหมือนการที่คุณดูถูกเราคุณจำกัดจำเขียนว่าพวกเราเป็นพลเมือง ชั้นสอง ทุกคนคะดิฉันอยากขออนุญาตให้ทุกคนเนี่ย สำรวจร่างกายตัวเองนิดนึง เออกระเทยก็มีหัวใจนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง ไม่ว่าเพศไหนก็มีหัวใจ LGBTQ+ ไม่มีหัวใจมามานี่ มากรีดเลือดดู ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะสำรวจร่างกายของตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างเราแตกต่าง กับคนอื่นอย่างไรทำไมเขาถึงจะต้อง จำกัดเราแบบนี้เหยียดเราแบบนี้ และนี่ยังมีอีกหนึ่งยังมีอีกหนึ่งยังไม่ไปไหนคู่ชีวิตเนี่ยไม่สามารถมั่นได้นะ แต่คู่สมรสเนี่ยมั่นได้การมั่นได้หมายความว่าไงมันจะมีกฎหมายที่ครอบคลุมเกี่ยวกับสินสอดทองมั่นทองหยิบทองหยอดอะไรพวกนี้อยู่ ดังนั้นแล้วถ้าคุณไม่มาให้เราในจุดๆนี้ แล้วมันเท่าเทียมยังไงถามเนี่ยถามไปเลยนะคะ นี่อันนี้แค่น้ำจิ้มยังมีอีกหลายๆอย่างมากมาย search อากูอากูเกิล เยอะมากไปดูความที่หายได้เลยนะคะ คือดิฉันเห็นแล้วเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องสู้ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ แม่เจนเจนบุญสูงเนินเคยกล่าวไว้นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะรัฐบาลที่ชายเป็นใหญ่ไม่มีวันเข้าใจความเท่าเทียมบนความหลากหลายทางเพศ หมดหวังหมดหวังแล้วค่ะกับรัฐบาลเฮงซวยชุดนี้ ก่อนจะจากกันไป อยากแชร์ประสบการณ์ไดโนเสาร์เต่าล้านปีให้ฟัง ดิฉันเคยลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นประธานนักเรียน แล้วโดนปลดสายฟ้าฟาด กลางเวที เพราะว่าคุณเป็นตุ๊ด ดิฉันโดนประณาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะเราต้อง move on together นี่ก็สังเกตเรามันก็สังเกตง่ายๆอ่ะเนาะมันก็คือความคิดของไดโนเสาร์เต่าล้านปีของแท้ โบราณ เครื่องรายคามความค่ำครึ ควรจะปิดหูปิดปากแล้วไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ คุณรู้ไหมว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณนะคะคุณรัฐบาล รู้ซะบ้าง โลกมันเหมือนเดิมไหมคะ ไม่เหมือน และถ้ายังบอกว่ายังจะทำแบบเดิม ก็ลาออกไปซะ คุณบอกว่า แนวทางของคุณนั้นถูกต้องและเที่ยงธรรม คุณดูประเทศทุกวันนี้สิคะ คุณดูประเทศนี้ มันเจ๊งไหมอ่ะ เศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ย ดังโครม ลงดังโครมนั้น งงมาก ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเขาจะต่อต้านความเท่าเทียมตรงนี้ไปทำไมแต่มันหมดเวลาของคุณไปแล้วแล้วค่ะออกไปซะ รัฐบาลเฮงสวย หมดเวลาของพวกคุณแล้ว จบสวัสดี